สวัสดีครับ พบกับรายการ Science Guide ท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ คราวนี้เราจะพาท่านไปที่ประเทศพม่าหรือในชื่อใหม่เมียนมานะครับ เรามีพิธีกรรับเชิญนะครับ มีน้องเอ๋บุญดาที่จะร่วมพาท่านไปกับทริปนี้ของเราครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับพี่ชินแล้วก็รายการสายไกลด้วย
เคยไปยังครับพม่า
ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
ยังไม่เคย พี่ก็ยังไม่เคยครับ แต่ก่อนไปต้องเล่าให้ฟังนิดนึงเวลามาอยู่หน้าเคาน์เตอร์กำลังจะเช็คอินอย่างนี้เนี่ยเอ๋เคยสงสัยไหมว่าเรื่องการบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีวิวัฒนาการอะไรมายังไง
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าวิวัฒนาการเป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารพาณิชย์กันนานมาก เอาเข้าจริงๆแล้วเครื่องบินเองเนี่ยนะครับ พี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยเอาเครื่องขึ้นบินครั้งแรกเนี่ย1903 คริสตศักราชนะฮะปีนี้ประมาณ110 ปีครบรอบ110 ปี แล้วเครื่องบินเนี่ยสามารถโดยสารกันอย่างกว้างขวางเนี่ยก็หลังสงครามโลกครั้งที่2มาแล้ว
ค่ะ
หลังสงครามโลกครั้งที่2ถึงปัจจุบันเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วประมาณ60 ปีเอง
ค่ะ
แล้วที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือปี 2004 เนี่ยเรามีเครื่องบินนะฮะที่ขึ้นไปแตะระดับอวกาศแล้วด้วยนะครับชื่อ Spaceship One
อืม ค่ะ
เป็นเครื่องบินของบริษัทเอกชน
การเดินทางเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจะไปพม่านี้เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ต้องแบบ
ใช่
นั่งช้างเดินทัพอะไรไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่สมัยนั้นเดินทางกันหลายเดือนนะเดินทางกันเป็นปีกว่าจะไปถึงแต่เดี๋ยวนี้ชั่วโมงเดียว
ค่ะ ค่ะ อา
เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ไปครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในประเทศพม่าแล้วนะครับ สถานที่แรกซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมมาได้แก่ถ้ำมหาปัสนะนะครับ เป็นสถานที่ที่ใช้สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่6นะครับ
พี่ชินคะและอย่างเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยค่ะ สามารถควบคู่ไปกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ได้ยังไงอะคะ
โอ้คงจะต้องคุยเรื่องของวิทยาศาสตร์ของจิต ท่านทะไลลามาก็ให้พระทิเบตเนี่ย ได้เข้ามาร่วมมือกับนักวิจัยฝรั่งในการตรวจสอบในสภาวะเข้าสมาธิแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของสมองอะไรยังไง มันมีการใช้อุปกรณ์ใช้วิธีการหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจมากครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้กันแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับมีหลายส่วนที่เราทำงานร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ
น้องเอ๋ทำอะไรนะ
อุ้ยเย็นสบายมากเลยค่ะตรงนี้เย็นมากเลยอะค่ะ
รู้ไหมที่แตะๆอยู่เนี่ยคืออะไร
เหมือนหินอ่อนเลยอะ
ไปสืบมาเขาบอกเป็นหยกนะ
อ๋อนี่หยกเลยเหรอคะ
แล้วที่น่าสนใจตรงนั้นเย็นเพราะไม่โดนแดดนี่ไม่เท่าไหร่ลงมาแตะตรงนี้สิมาแตะตรงนี้ก็ยังเย็นนะ
ค่ะ ขอพิสูจน์หน่อย อุ้ย ทำไมไม่ร้อนเลย
แสดงว่า หยกคงมีคุณสมบัติบางอย่างซึ่งไม่ดูดกลืนความร้อนไว้ในตัว
อ๋อ
เลยทำให้นึกถึงสมบัติของทองข้อหนึ่งเรามาทริปนี้เราจะเจอทองเยอะมากนะครับปรากฏว่าทองเนี่ย
ค่ะ
เป็นโลหะซึ่งไม่ค่อยอมความร้อน
อืม
มันสะท้อนอินฟราเรดออกจากตัวได้ดีเขาใช้ทองเนี่ยนะเอามาตีเป็นแผ่นแล้วก็ใช้ในชุดมนุษย์อวกาศ
ค่ะ
สามารถสะท้อนอินฟราเรดเวลาออกไปทำงานนอกยานอวกาศเนี่ยเป็นเขาว่าเป็นโลหะที่เหมาะมากที่จะใช้ในการป้องกันความร้อน
นี่ก็คือความพิเศษนะคะที่ธรรมชาติได้มอิบมาให้เรานั่นเองนะคะ
คุณสมบัต ใช่ ถ้าเรามีความรู้เราก็ใช้ประโยชน์จากอะไรพวกนี้ได้เยอะเนาะ
ค่ะ
ไปดูข้างใน คือการสังคายนาครั้งแรกๆเนี่ยจะเป็นการสังคายนาปากเปล่า
ค่ะ
ฉะนั้นบทสวดก็จะสวดทุกคำพูดตรงไม่เพี้ยน พอ หลังจาก500 ปีแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มมีการ จดจารึกลงในใบลานหรือว่าแล้วก็สังคายนาเรื่อยมาตามแล้วแต่ยังมีสังคายนาที่อินเดีย2 ครั้งแล้วก็ที่ศรีลังกา2
ค่ะ
ครั้งก่อนที่จะมาสังคายนาที่พม่าที่มันดาเลย์แล้วก็ที่ย่างกุ้ง ที่นี้ก็เป็นการสังคายนาครั้งที่6เป็นไงบ้างครับน้องเอ๋ได้กราบนมัสการพระพุทธรูปเงินหรือหลวงพ่อเงินนะครับ
ค่ะรู้สึกว่าได้เข้ามาที่วัดของพม่านะคะรู้สึกได้ถึงความสงบจริงๆแล้วก็มองดูแล้วเนี่ยจากพระพักตร์หรือว่าจากศิลปะต่างๆของพระพุทธรูปเนี่ยค่ะดูมีความงดงามอ่อนช้อย
สังเกตไหมว่าองค์พระเนี่ยสีจริงๆแล้วสีเป็นยังไงเวลาเราพูดถึงเงินเราจะนึกถึงเงินที่เราใช้นะจะแวววาว
ใช่สีเงินเงินค่ะแต่ว่าที่เราเห็นตรงนี้จะดูเหมือนสีทองหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
เป็น สะท้อนจากสีทองรอบๆแต่จริงๆตัวองค์พระเองเนี่ยสีออกเข้มๆนิดหนึ่งองค์ท่านจะไม่เป็นสีเงิน
อืม
เวลาเราพูดว่าท่านทำด้วยเงินเนี่ยเพราะว่าเงินเนี่ยไม่เหมือนทองทองเนี่ยจะโดนอากาศทำปฏิกิริยาด้วยเนี่ยโดนออกซิไดซ์ภาษาทางวิทยาศาสตร์กับทองเนี่ยยากกว่าแต่กับเงินเนี่ยจะง่ายกว่าแต่ว่าก็ถ้าขัด ซะหน่อยก็จะแวววาวได้เหมือนเดิม ยังมีสถานที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อดีกว่า
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
เราก็พาท่านผู้ชมมาอย่างจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
คือนั่นคือ
วัดพระเขี้ยวแก้วนั่นเองค่ะ
คือพระธาตุส่วนที่เป็นฟัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่ามีอะไรน่าสนใจในสถานที่แห่งนี้บ้างนะครับตามเรามาครับ เป็นไงบ้างครับน้องเอ๋เราเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไปชมพระเกศาธาตุแล้วตอนนี้ก็พระเขี้ยวแก้วบางคนก็อาจจะสงสัยก็พูดยากว่าเป็นของจริงหรือเปล่าแล้วแน่นอนก็คงไม่มีใครยอมให้เอาตัวอย่างไปทดสอบนะครับแต่ว่าคำถามเบื้องต้นง่ายๆอย่างบอกว่าพระเกศาธาตุเนี่ยอายุ
ค่ะ ค่ะ
2,500 กว่าปีเนี่ย
อืม
เส้นผมเราเนี่ยอยู่ได้ทนขนาดนั้นหรือเปล่ามันก็มีตัวอย่างอยู่จริงๆเคยมีมัมมี่ที่ประเทศชิลีนะครับปรากฏว่าเส้นผมของมัมมี่เนี่ยเก็บรักษาไว้เนี่ยอายุ 9,000 ปีแสดงว่าเส้นผมสามารถอยู่ได้เป็นหลักหลายๆพันปีจนจะหมื่นปีได้แต่ว่าอันนี้เราต้องเข้าใจสภาพนิดนึงว่า
ค่ะ
มัมมี่ก็คือต้องผ่านกระบวนการบางอย่างแล้วเพื่อเก็บสภาพแม้แต่มาเที่ยวศาสนสถานสำคัญมาพบเจอสิ่งที่เราเคารพนับถือเราก็สามารถที่จะ เอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเสริมความสนุกสนานในการท่องเที่ยวได้นะครับ
อ่า นี่ก็ได้ความรู้อีกหนึ่งข้อเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพี่จินจะพาไปเที่ยวไหนต่อคะ
ครับผม ไป ยังไม่บอกเดี๋ยวแต่ว่าเป็นที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจแน่นอน
<laughs> ค่ะ
ไปกันไหม
ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ครับน้องเอ๋ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารพื้นเมืองร้านหนึ่งชื่อร้านฟิล
ค่ะ
ดูหน้าตาอาหารที่สั่งมาเป็นไงมั่ง
ใช่แล้วดูคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็มีดูมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากบ้านของเราเหมือนกัน
แต่ทุกเมนูจะเห็นว่ามีสีเขียวแซมอยู่เนาะ
ใช่แล้วที่นี่เหมือนเขาเน้นเรื่องผักหรือเปล่า เขากินผักเยอะเหมือนกัน
ก็ เหมือนเขาปลูกได้เยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
บ้านเราเนี่ยกำลังเห่อไอ้เทรนด์เรื่องออร์แกนิกพืชผักที่ปลูกโดยไม่มีใส่พวกสารเคมีพวกไม่ใช้พวกยาฆ่าแมลงราคาดีมากเลยนะ
จริงๆก็ดีนะคะเราจะได้รับประทานอาหารที่แบบปลอดเคมีด้วยยัง
ใช่อ่ะยังไม่รู้รสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวชิมเลยดีกว่าอยากรู้แล้ว
ค่ะ อย่างนั้น
มาเลย
เติมพลังกันเลยดีกว่า
ครับ ตอนนี้นะครับเราสองคน
ค่ะ
มาอยู่ที่วัดพระนอนตาหวานนะครับ
ค่ะ
ฟังชื่อแล้วอาจจะแปลกนะครับเดี๋ยวไปเห็นภาพแล้วจะเข้าใจว่าทำไมชื่อเช่นนั้น
อายุจริงๆแล้วเนี่ยมีอายุเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่100 กว่าปีแล้วฮะ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพของคนพม่าที่นี่เลย
น้องเอ๋ครับ
ค่ะ
สังเกตไหมว่าเวลาไปเห็นท่าพระนอนเนี่ยจะต้องตะแคงขวาเสมอ
ค่ะ อ๋อนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆทางด้านซ้าย
ฮะหัวใจเราอยู่ทางไหน ทางด้านซ้ายถ้าเรานอนตะแคงขวา
ค่ะ
หัวใจก็จะอยู่ทางด้านบนการสูบฉีดเลือดก็จะง่ายกว่าดีกว่าเดี๋ยวมีไปดูเพิ่มเติมอีกพระบาทของพระนี่ก็มีอะไรน่าสนใจเหมือนกันถ้าไป ดูหลายๆแห่งหลายๆประเทศที่จะเห็นพระนอนก็จะเห็นว่าส่วนพระบาทเนี่ยจะมีหลายแบบ จะทำอะไรกันแปลกๆเดี๋ยวเราไปดูองค์นี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวไปดูไปตั้งข้อสังเกตกันใช่ไหมคะ
ครับครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับน้องเอ๋เราก็มาอยู่ทางฝั่งพระบาท
ค่ะ
ของพระพุทธรูปตาหวานนะครับ
แต่ว่าเห็นมีสัญลักษณ์อะไรอยู่เยอะไปหมดเลยค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยนะฮะ ในคำอธิบายทางนี้ที่ให้ไว้ก็จะบอกว่ามีสัญลักษณ์อยู่108อย่างปกติพระนอนเนี่ยแต่ละที่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวรูปตัวสัญลักษณ์อาจจะต่างกันไปบ้างแต่ว่าคอนเซปต์เหมือนกันเลยก็จะพูดถึงโลกทั้ง3นะครับ
อ๋อ
โลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกบาดาลก็จะประมาณนี้แล้วสีที่ใช้เนี่ยแปลกใช้สีทองกับชมพู
ดูฉูดฉาดด้วยนะคะดูมีสีสัน
อันนี้ ดูชูชาญ ฮะซึ่งก็ต่างจากหลายๆที่ที่ไปเห็นมานะครับ
เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ได้เลยไหมคะ
น่าจะเรียกได้สีชมพูไม่ค่อยเห็นใครใช้กับพระพุทธรูปเท่าไหร่ แล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมกับน้องเอ๋ก็มาถึง
เจดีย์ชเวดากองนั่นเองค่ะสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะและเห็นเขาบอกว่าเป็น
ความสวยสดงด
พระธาตุประจำปีเกิดของคนปีมะเมียด้วย
ครับตามตำนานบอกว่าสร้างตั้งแต่ร่วมยุคพุทธกาลคือสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่
อย่างนี้ก็ต้องเป็นระยะเวลา
นะครับ
2,000 กว่าปี
600ประมาณ 2,600
2,600 กว่าปี พี่ชินคะสถานที่แห่งนี้มีความสวยงามมีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะถ้าหากเชื่อมโยงกับทางด้านหลักของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันอย่างไรคะ
ครับ โอ้มีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเล่าให้ฟังว่ามีอะไรที่ชวนให้คิดถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มุมอื่นๆที่นอกเหนือจากมุมทางด้านศาสนาบ้างนะครับไปกันดีกว่าครับเชิญครับ
ค่ะ
น้องเอ๋คิดว่าทองทั้งหมดในโลกเนี่ยมีสักเท่าไหร่
คำนวณ
ประมาณยากใช่ไหม
โอ้ค่ะ
<laughs> มีคนพยายามประมาณนะเขาบอกว่ามีประมาณ 170,000 กว่าตัน นึกไม่ออกใช่ไหม170,000 กว่าตันเนี่ยเอางี้รถกระบะไม่ต้องใส่อะไร
ค่ะ
คันหนึ่งเนี่ยประมาณตันหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือรถอย่างเงี้ย 170,000 กว่าคัน
ออกมาเรียงต่อต่อกัน
<laughs> ความมหัศจรรย์ของทองก็คือทองเป็นวัสดุที่เราสามารถตีให้มันแผ่ขยายได้ กว้างแบบมากมายมหาศาลมากยังไม่น่าเชื่อ ทอง1 กรัม
ค่ะ
ตีให้เป็นแผ่นได้ประมาณ1 คูณ 1 ตารางเมตร
แต่พูดถึงทองเนี่ยก็ถือได้ว่า สามารถอยู่ได้นาน
นานนานนาน
หลายๆปี
นาน
อายุยืน
เราอาจจะเคยได้ยินบางคนเอาแผ่นทองเปลวไปใส่อาหารมีฝรั่งมีหรือแม้แต่เอเชียบางชาติสมัยก่อนเขาเชื่อกันมากนะว่ากินทองจะช่วยบำรุงร่างกายแต่เอาเข้าจริงๆแล้วปรากฏว่าทองเนี่ยไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับอะไรทั้งนั้น
อื ม
เรารับเข้าไปเราก็ส่งมันออกมาฉะนั้น
ค่ะ
ทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็สิ้นเปลืองเท่านั้น เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องทองไปหลายส่วนแล้วเนาะเคยสงสัยไหมครับว่าทองเนี่ยจริงๆเราทำทองคำแท้
ค่ะ
100% ได้หรือเปล่า
คือตั้งแต่ที่เกิดมาเนี่ยนะคะไม่เคยได้ยินเลยค่ะว่าทองคำ100%เคยได้ยินก็อาจจะพูดว่าทองคำ
<laughs> ขนาดนั้นเลย อืม อืม อะไรประมาณอย่างนั้นอืม
99.98.99% อะไรประมาณอย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรคะ
อืม ทองเนี่ยมันอ่อนนะครับตัวเนื้อมันเนี่ยฉะนั้นทำให้มันเป็น 100% ยากมากเขาก็มักจะเอาเงินหรือเอาทองแดงใส่เข้าไปฉะนั้นเวลาเราไปเห็นทองก็จะเห็นเนื้อทองที่สีแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆอันนั้นก็ขึ้นกับว่ามันใส่
ค่ะ
เงินหรือว่าใส่ทองแดง
เงิน
น้องเอครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมืองสิเรียมนั่นเองค่ะซึ่งอยู่จากย่างกุ้งนะคะประมาณ40กิโลเมตรนี่เจดีย์กลางน้ำ
อืมครับ เจดีย์ งดงามขนาดใหญ่โตน่าดูเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พี่ชินคะมองเผินๆเนี่ยเหมือนกับเจดีย์ลอยอยู่บนผิวน้ำเลยอ่ะ
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปชมเจดีย์ดีกว่าครับไปดูกันใกล้ๆว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ
အုံနောက်ကမှတ်ရတာလဲများနေပြီဗျာ။
พี่ชินคะพอขึ้นมาอยู่บนเจดีย์กลางน้ำตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะในระดับก็ใกล้ๆกันนะคะ
ครับ ครับ อื ม ใกล้เคียงกันอยู่
แล้วอยู่กลางน้ำแบบนี้ค่ะน้ำก็ไหลแรงน้ำมาเนี่ยค่ะน้ำจะท่วมได้ไหมคะ
น่าเป็นห่วงท่วมไหมเข้าใจว่าจุดนี้เดิมเนี่ยที่เขาเลือกสร้างเป็นเจดีย์กลางน้ำคือเดิมเนี่ยมันมีตะกอนเป็นแอ่งเป็นอะไรที่ มีลักษณะพ้นน้ำขึ้นมาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขนหินขนอะไรมาสร้างเพิ่มเติมเนาะ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นพอบอกว่าหน้าน้ำน้ำมากเนี่ยก็ท่วมไม่ถึงด้านบนหรอก
อ๋อค่ะ
ก็อยู่แค่แถวแถวบันไดด้านล่าง
ก็ว่าสิคะคนแถวนี้เนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดบางหน้าน้ำเนี่ยช่วงน้ำมาเยอะๆเลยเนี่ยจะเห็นว่าเจดีย์เนี่ยลอยอยู่บนน้ำจริงๆ
ฮะ เหมือนลอยอยู่ใช่ใช่ก็บอกว่าผู้สร้างอธิษฐานว่าให้น้ำมากยังไงก็ท่วมไม่ถึงตัวเจดีย์ น้องเอกครับเราอยู่ที่ไหนแล้วครับตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระหยกหินอ่อนนะคะหรือว่าที่คนพม่าเขาเรียกกันว่าเจ้าโตจีนั่นเองค่ะ
ฮะตามประวัตินะครับเล่าว่าพระหยกเนี่ย มาจากหินหยกขนาดมหึมาเลยนะฮะ500 ตันต้องล่องมาทางน้ำใช้เวลาแกะสลักอยู่2 ปีเริ่มทำปี 2000 เสร็จปี
ค่ะ
2002 นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันว่าองค์พระเนี่ยจะสง่างามแล้วก็ใหญ่โตขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ตามพวกเรามาครับ
ไปกันค่ะ พี่ชินคะจากเรื่องเล่าเนี่ยเห็นเขาได้เล่าต่อๆกันมาบอกว่ามีการค้นพบ
ครับ
หินอ่อนเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าตรงด้านบนเนี่ยเป็นเศียรพระอยู่แล้ว
ครับ ส่วนที่เสียน ครับครับ
ค่ะแต่ว่าเหมือนกับยังไม่ได้มีการแกะสลักอย่างสวยงามแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สังเกตได้ก็คือเกิดจากแรงศรัทธาในพุทธศาสนาของคนเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ไปดูสิ่งก่อสร้างใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารที่ไหนก็แล้วแต่นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามักจะมาจากความศรัทธาในศาสนาหรือความเชื่อ
ค่ะวันนี้ก็ได้มากราบไหว้อีกองค์แล้วผม
ครับ
มาเที่ยวพม่านี้ ได้ความหลากหลายจริงๆเลยนะคะแต่ยังไม่หมดใช่ไหมคะพี่ชิ้น
ครับ ยังครับยังมีอีกเยอะเลยครับแล้วสถานที่ต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูสัตว์มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนะครับ
คืออะไรคะ
ช้างเผือกครับ
ช้างเผือกอะคะ
คู่บ้านคู่เมืองเลยแหละ
คู่บ้านคู่เมืองเลยคะจะเป็นยังไงค่ะไปดูกันค่ะ
เดี๋ยว
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ช้างสามเสียน
โอ้ย
ถูกไหมคะ
ช้างสามเสียน ก็ถูกนะ
ถูกไหมคะ
<laughs> มี3ตัวด้วย
มี3ตัวด้วยนะคะแต่ว่าที่พิเศษก็คือว่าที่เนี่ยมีช้างเผือกเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของประเทศพม่าเขาด้วย
นี่ ครับ
แต่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะสองฝั่งนี้เลยค่ะสีอ่อนมากๆทำไมถึงเป็นสีนี้ได้อะคะพี่ชิน
จริงๆสีช้างกับสีตัวเรานี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเกิดจากเม็ดสีเรียกว่าเมลานิน
ค่ะ เมลานินค่ะ
นะครับทีนี้กลับมาที่ว่าทำไมช้างเผือกถึงสีขาว เหตุผลก็คือว่าความสามารถในการสร้างเม็ดสีหรือเมลานินเนี่ยน้อยนะครับก็เลยเห็นความเข้มของผิวเนี่ยน้อยลงแต่ว่า ในคนเนี่ยน่าสนใจมากคนเผือกเนี่ยอัลบิโนเนี่ยนะ
ค่ะ
จะไวต่อแสงมากเขาจะโดนแสงมากๆไม่ได้เพราะว่าผิวมันเหมือนจะไหม้ ฉะนั้นเมลานินจริงๆมีประโยชน์มาก
มีข้อดีของเขา
เอาไว้ดูดรับแสงนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เกิดอันตรายจากแสงแดดนะครับฉะนั้นมีประโยชน์มากฉะนั้นไอ้การที่เราจะพยายามไปกำจัดเม็ดสีด้วยก่ระบวนการสมัยใหม่ที่มีโฆษณาต่างๆนั่นนะ
ใช ตอนนี้ได้ยินเยอะมากเลยค่ะพี่ชินการทำลายเม็ดสีเมลานินเพื่อให้ผิวขาวขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันคือข้อเสีย
แทนที่จะดีมันไม่ดีจริงๆแล้วมันทำลายเครื่องป้องกันร่างกายเรานะครับ
ค่ะ มาดูช้างเผือกนะคะแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของเม็ดสีเมลานินไปด้วย
ของคนด้วย <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะโอ้เราจะไปที่ไหนต่อคะ
อุบไว้ก่อนแต่เดี๋ยวน่าสนใจแน่นอน
อุบไว้ก่อน
ရှေ့ကိုလာပါနှလုံးသားလေးတော့ခတ်ကသိခဲ့နိုင်ပါစေရိုးသားတဲ့ယဉ်နှီးမှုတွေရရင်ပြန်ပါ
และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของพม่านะคะที่คนส่วนใหญ่มักจะมากันก็คือการมากราบไหว้เทพทันใจนั่นเองค่ะพูดถึงบรรยากาศที่นี่นี่ดูสวยงามนะคะ
ครับ ครับ แต่ลองสังเกตดูจริงๆประสาทสัมผัสเราทุกอย่างเนี่ยมัน สามารถนำเข้าไปสู่สมาธิได้ทั้งนั้นยกตัวอย่างนะเดินเข้าวัดไทยเข้าวัดพุทธเนี่ยนะเราก็จะได้กลิ่นของธูปกลิ่นของกำยาน
ค่ะ
ก็ลอยมาสารบางอย่างเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบที่ใช้ในการทำธูปเนี่ยจะทำให้เราสงบได้นะครับ
โอ้โหวันนี้ก็ได้ท่องเที่ยวมาหลากหลายที่เลยนะคะแต่ว่าไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ ครับยังมีอีกหลายที่เลยครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูที่อื่นต่อเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ไปกันค่ะ
ไปครับ
ตอนนี้เราได้บรรยากาศการอยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้งจริงๆเลย
กลางเมืองจริงๆ
นะคะ
ขวักไขว่มากทั้งรถทั้งคน
ใช่แล้วมาถึงพม่าจริงๆได้ไปกราบไหว้พระขอพรแล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบการสังเกต หลายๆอย่าง
ใช่
ด้วยนะคะได้ความรู้ด้วย
แต่ไม่หมดมีโปรแกรมพิเศษเราจะพาท่านผู้ชมไปยังมันดาเลย์ ในคราวหน้า
ค่ะ จากย่างกุ้งเดี๋ยวเราขึ้นเหนือขึ้นไปหน่อยนะคะก็ไปสู่มันดาเลย์นั่นเองแต่ว่าทริปวันนี้ของเราที่ย่างกุ้งเนี่ยก็ได้จบลงแล้วค่ะ
ครับพบกันใหม่นะครับกับรายการ Science Guide ท่องเที่ยวเพลินใจให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนำทางในคราวหน้าที่มันดาเลย์ประเทศพม่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ